สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ สำหรับมื้อนี้ ส พาโชคก็มาที่วัดโนนจำปาครับ เพราะว่างวดที่แล้วได้ข่าวว่า เลขเพิ่นเข้าว่าซั่นครับอยู่วัดนี้ ส พาโชคก็เลยมาครับ งวดที่แล้ว ส พาโชคก็บ่ได้มาแล้วครับวัดนี้ก็ได้ แต่ว่าได้ข่าวว่า งวดที่แล้วนี่เลขเพิ่นเข้าสิบห้าครับเข้าเลขล่างครับ ส พาโชคก็เลยแวะมาเบิ่งครับเพื่อสิ หาตัวดับตัวดีหา เลขแนวทางไปฝากพี่ฝากน้องครับพอได้ลงทุนในการซื้อหวยรัฐบาลครับ ก็ลอง ตาม ส พาโชคมาเบิ่งครับพี่น้องสิพาเข้าไปในวัดเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมตอนนี้ ส พาโชคก็เข้ามาที่ วัดแล้วครับว่าจะไปกราบนมัสการหลวงพ่อเพิ่นก็พอดีเผอิญเพิ่นก็บ่อยู่ครับก็เลยแวะมาที่ ศาลศาลเจ้าแม่ตะเคียนนี่แหละครับ แวะมาเบิ่งว่าเพิ่นได้ เลข ตัวดับตัวดีจากเจ้าแม่ตะเคียนนี่เพิ่นเอาวิธีใดครับก็สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ รอเบิ่งสักพักครับ
แต่ว่าโอ้เลขสามนี่มันงามคักแน่แท้
นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้สพาโชคสิทำการเสี่ยงทายขอโชคขอลาภจาก ลูกบอลครับ
จากเมียตะเคียน
จากลูกบอลแล้วก็คือจากลูกบอลนี่ก็ซื้อถึงแม่ตะเคียนเพิ่นสิให้โชคให้ลาภสิขอจากเจ้าแม่ตะเคียนนี่แหละครับท่านผู้ชมก็
ลูกบอลก็ตั้งอยู่หน้าแม่ตะเคียนนี่ละ
ครับ เพราะว่าอันนี้เพิ่นผู้เพิ่นมาขอเพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่แหละครับเฮ็ดอย่างเดียวกันครับ
เฮียนสิละ เฮ็ดคือกันพระเจ้าก็ได้งวดวันหนึงพระเจ้าก็ถือที่ พระอาจารย์เล่าก็ให้
สาธุเด้ อเจ้าแม่ตะเคียนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ ถ้าสิได้โชคได้ลาภหรือ จังใดถ้าตัวใดเด็ดๆดังๆก็ขอให้ผู้ขาจับได้เด้อสาธุ
อืมจะได้เฮ็ดได้สร้างได้แปลงเนาะ เอาอันนั้นเป็นหลักหน่วยซะ
อันนี้ลูกแรก
อืมลูกแรกเนาะว่างไว้ลูกแรกได้หนึ่ง ลูกแรกได้หนึ่ง สิบสอง ทั้งไหนสิเป็นเอาเป็นหน่วยเป็นสิบบัด
หน่วยต้องอยู่ทางนี้
บ่ สองหนึ่งแล้วสองหนึ่งหนึ่งสอง
สองหนึ่งหนึ่งสองบ่
ทั้งทั้งคุณทั้งเป็นหน่วยได้
นี่ละหลักหน่วยสิบ หนึ่งสองสองหนึ่งไปยังสี่แล้วล่ะ
เดี๋ยวลงดูล่ะหันมาพี่นะ โอ้ได้สองกับหนึ่งที่บ่
สองกับหนึ่ง หาตัวใส่เอาบัด
สามสองหนึ่งเท่าแล้วสนเนาะ เพราะว่าเลขสามมันงามพอดีนี่ครับ อืมสองหนึ่งเนาะ อ๋อ อ๋อ ได้สองหนึ่งครับพ่อพี่น้องครับอันนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางเด้อ
ครับ
อันส่วนนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพ่อพี่น้องก็อย่าว่ากันบ่ถือก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็ ให้เป็นแนวทางเอามาหาแนวทางให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้มีโอกาสเอาไปวิเคราะห์กันลองเบิ่ง ใช้สติในการวิเคราะห์เด้อพ่อพี่น้องก็ได้ คืออยู่ดิล่ะพอแล้วก็ได้ว่า
ครับนี่แหละครับก็ได้สองกับหนึ่งครับพี่น้อง ได้สองกับหนึ่ง
ได้สองกับหนึ่งว่าซั่นเขาเจ้ามาผู้มาไหวเพิ่นก็เจ้าก็ได้โชคได้ลาภไปเขาเจ้าก็ไม่เห็นสิล่ะแต่ว่าที่จริงแล้ว ผมสิแล้วผมมักเลขสามทีละ
อ๋อเสียงมึงดูบาดนี้บุญพระโชคกับเสียงมึงตัวมาสองคนต้องเสียงทุกคนว่าผู้ใดสิได้เลขหยัง
โอ้ยอย่า ให้ผมเสี่ยงอยู่บ่อยู่นี่
อ๋อเสียงตัวมันจังเตะได้หัวมันจะได้เลขหยัง
อืมเอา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 ถือกล้องให้ผมกันนะ
หาเทียมีโชคมีลาภได้
มาพี่ อืม
อืม
อ่ะ ลองกันเด้อ
ครับตอนนี้บุญพระโชคก็กำลังสิเสียงครับบ่ฮู้ว่าของไผสิแม่นสิ
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนเอ้ยอ่าขอ อำนาจบารมีเจ้าแม่ตะเคียนนี่ล่ะเพิ่งผ้าอาศัยเจ้าแม่ตะเคียนนี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิมาหยิบลูกบอลเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ อ่าวัดเฮากำลังสร้างกำลังแปลงวัดว่าอารามเฮาก็อยากสร้างอยากแปลง ต่อไปก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มีโอกาสได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงครั้งนี้เด้อจังไดก็เปิดหูเปิดตาลูกได้สิออกก็หยิบมือใส่รถเด้อหยิบใส่มือรถเด้อเจ้าแม่ตะเคียนก็ได้ เออสิได้เฮ็ดได้สร้างสิได้สร้างได้แปลงตัวเจ้าแม่เอ้ยสาธุขอ เจ้าแม่ดลบันดาลเด้อ เลขห้า
ได้เลขห้าครับ ห้า
อย่าลืมว่าเลขมันมีบนมีล่างเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อลางเทื่อกะสอจับอาจจะเป็นบนผมจับอาจจะเป็นล่างก็ได้อีหยังกะมันก็เป็นไปได้ครับ เลขห้านะครับลูกแรกเลขห้า
ครับเลขห้าครับ
ลูกแรกเลขห้านะครับผมว่างไว้ก่อนเด้อก่อนสิเอาขึ้น
ได้แล้วหลักหน่วย ได้แล้วหลักหน่วย
หกนะครับ
ได้หกครับ
ได้หกนะครับ
อืมได้หก
ตรงกันกับเลขกับตาฟันแม่นบ่หาหก
ห้าหก แมนตรงกันกับเลขบึ้งตรงกันกับเลขตาฟันแมนครับ
ครับตรงกับตาฟันแม่น ตรงกับเลขบึ้งตาฟันแม่น
ครับห้าหกครับ
อ่าบึ้งสองหู้เล่าความนะเขา
ครับ
ทั้งไหนล่ะสิเปลี่ยนจังไหนนี่จังสี่บ่นี่จังไหน
จังไดก็ได้อ่าอันโอเคห้าหกหกห้าก็แล้วแต่
ครับ
หกห้าห้าหก โอ้บังกันกล่องกันได้เออห้าหก
เนาะ เอาสวยงามครับ ของผมอาจจะเป็นเลขล่างหรือเลขบนก็ได้ของสออาจจะเป็นเลขบนหรือเลขล่างก็ได้ครับก็ลองเบิ่งมันมีเลขสองชุดนะครับมีสิบสอง ยี่สิบอหย่างก่อนหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะ
อืม
อ่าแล้วก็ห้าหกหกห้าแต่หกห้าห้าหกนี่ก็ไปตรงกันกับอ่าเลขคุณตาฟันแม่นพอดีเนาะ
ครับครับตรงกันพอดีครับ
อ่า ตรงกันพอดีเอาตัวเนาะ
ครับครับครับโอเคครับ
อืมครับผม
ครับขอบคุณครับ
ได้หกห้าห้าหกครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อืม
อันนี้ก็คือ
ผลพระโชคได้หกห้าหกสพระโชคได้สองหนึ่งหนึ่งสองครับ
ครับ
ที่มาเสี่ยงโชคเอาจากนี่แหละครับลูกบอลที่อยู่หน้า ศาลเจ้าแม่ตะเคียนบ่แม่นศาลหรอกครับคือเป็นเจ้าแม่เลยล่ะครับนี่ครับอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนนี่ก็ขอนตะเคียนเพิ่นเป็นจังซี่ล่ะครับ
อ่าคือลักษณะที่ มาหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องเปรียบเทียบกันเบิ่งว่าเลขเข้ากันกับทั้งไหนแน่ก็เลยมาหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมามื้อนี้ก็พระอาจารย์เราว่าอยู่ดอกนะครับแต่ว่างวดก่อนพระอาจารย์เราก็บอกว่า
อืม
อันนี้เงินนี่มีค่าสิบห้าเด้อเราว่าเราก็เน้นเน้นแล้วเน้นอีกมีค่าสิบห้า
งวดที่แล้วพระอาจารย์เพิ่นเน้นมาสันบุญพระโชคว่าแต่ว่าสพระโชคบ่ได้มาหรอกครับงวดที่แล้วก็ได้
ก็มาหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง
ถึงมาเที่ยวนี้ก็
เทียบกันเบิ่งวิเคราะห์กันดีๆนะครับ
ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะกับให้พี่น้องไปวิเคราะห์เอาเองครับว่าสิ่งใดมันสิ
ไป ในการวิเคราะห์ เพราะว่า อ่า ของอะไรมันกับเป็นไปนะครับพ่อ
ดีสิงามครับสิ่งใดตัวใดที่พี่น้องมักตัวใดที่คิดว่าเป็น
ไปทุกที่
เลขในใจพี่น้องก็
เพราะว่า
เอาไปวิเคราะห์เอาเองครับ
การตัวเลขไป
ตอนนี้สพระโชคกับสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งว่า
เปรียบเทียบกันนะครับว่ามันมีความใกล้เคียงกับสำนักใดแน่จังซี่ครับ
อยู่หม่องใดที่เพิ่นได้ตัวเลขตัวเบอร์ครับก็สิเลาะเลาะไปจังซี่แหละครับ
ได้เอามานำนะครับพ่อพี่น้อง พี่น้องได้มีโอกาส
บางที่
ได้เอาไปวิเคราะห์เอาไปเปรียบเทียบกันเบิ่งกับทั้งใดนะครับกับเข้ากันกับทั้งใดจังซี่นะครับ
พี่น้องอาจสิมองเห็นครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้ย่างหาเอาโลดว่าซั่นเพิ่นว่าขันมาหา
ก็บ่ได้เจตนาให้ ว่าสิเอาตัวเลขมาให้หลายๆดอกเพราะว่าผมก็เข้าใจอยู่ว่าการที่ซื้อเลขหลายๆหางมันก็เปลืองเงินนะครับพ่อพี่น้องครับมันก็เปลืองเงินเปลืองทองเนาะ
ขอนเจ้าแม่ตะเคียนนี่
อันนี้เข้าก็เอาไปเป็นแนวทางเอาไปวิเคราะห์กันเบิ่ง วันนี้ผมก็สิไปเฮือนพ่อจำมื้อนี้พ่อจำว่าสิปล่อยเลขนี่มันบ่
ครับมื้อนี้พอจำเพิ่นว่าสิปล่อยเลขเลขก็เพิ่นละครับสพระโชคก็สิไปเพิ่นละไปนำกันครับ
จำนะครับจำ ดอนภูผาเพิ่นสิปล่อยเลขมื้อนี้นะครับเพราะว่าเพิ่นสันเพี้ยนอยู่เฮือนแล้วเพิ่นสิถือโอกาสปล่อยเลขมื้อนี้นะครับเดี๋ยวจังไดเฮาก็สิอ่า
ครับ
นำเสนอพ่อพี่น้องว่า เราได้เลขตัวใดมื้อนี้นะครับตอนนี้ก็เพี้ยนก็พากำลังสันพอดีที่เนาะ
ครับครับ
สันเพี้ยนแล้วก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆแล้วน่าสิปล่อยตัวเลขให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้มีโอกาสแล้วล่ะ ดูแก้วที่วาง
อ้าวมานี่
อ่าดูแก้วโอ้ ดูแก้วที่ว่าง โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวผมนะครับ
เห็นเลขสามแล้วครับพี่น้องอยู่นี่สพระโชคเห็นเลขสาม โอ้โหว่าพี่น้องที่อยู่ รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้เห็นเป็นเลขใดกับพี่น้องก็
อันนี้เป็นทูบว่าตกลงไป
ทักมาเลยครับ แต่ว่าสพระโชคเห็นแล้วล่ะสาม
ดูแก้วที่วางอยู่มีเลข ปีกาดำๆคันเขาเบิ่งเฉียงๆที่ก็คือเลขสิบห้าครับคันเขาเบิ่งเฉียงๆที่ใกล้ๆกับเลขสิบห้าหรือเลขสาม เบิ่งจังได เลขสามบ่ครับ เลขห้า ขอเลขห้าเนาะ ห้าก็เป็นแก้วก็เป็นศูนย์นะครับ แก้วก็เป็นศูนย์ถ้ามีเลขห้าอยู่ในแก้วก็น่าจะเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้า อันนี้ก็คือเงิน เงินอันเดียวนะครับพ่อพี่น้องที่ได้เบิ่งคลิปกับสิฮู้จักอยู่เงินอันเดียว นะครับ นี่เงินเงินเป็นเงินห้างนะครับเพิ่นเอามาว่างไว้เพิ่นก็บอกว่าเงินมีค่าสิบห้าเด้อเพิ่นวางที ผมก็เลยมามานำเอา
บ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นตัวใดครับตอนนี้
เลขออกมันออกสิบห้าพอดีแต่ว่าเลขเสี่ยงไทายของถูก
ส พโชคเห็นเป็นห้าบ่ครับ
บ่เข้าครับ
เห็นเป็นเลขห้านะครับตัวหนึ่งแต่ว่าตัวหนึ่งในบ่ชัดเจนครับ
อืมเลขเสี่ยงไทายของถูกบ่เข้าดอกแต่ว่า เงินที่เพิ่นเอามาว่าง
ให้พี่น้องเบิ่งครับบางที่อาจพี่น้องตาอาจสิดีกว่าแอดก็ได้ครับ
ซึ่งเป็นเงินห้างนะครับ เราบอกว่าเงินมีแค่สิบห้าเราว่า
ก็ลองเบิ่งครับ
เป็นค่าสิบห้า
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าผู้ใดเขามาในวัดโนนจำปาเนี่ยเพิ่นก็มาหาเอาตัวรับตัวดีนำไอ้นี่แหละครับนำเจ้าแม่ตะเคียนนี่แหละครับ
ที่แอด เอ่อ เสี่ยง เอ่อสามศูนย์ห้า
อื
อ๋อครับ
ม
ครับ
เอ๊ะน่าจะเป็นเลขเจ็ดละตัวหนึ่ง
โอ้เห็นสามศูนย์ห้าเนาะ
น่าจะเห็นเลขเจ็ดแล้วครับตัวนี้ทั้งสายมือนี่ครับ
ที่เป็นไม้จุดเทียนบ่ครับเดี๋ยวที่ให้เบิ่งใหม่อีกรอบนึงก็ได้ครับ
แล้วพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อไป เห็นตัวใดก็ได้
ลองเอาไปวิเคราะห์กันลองเบิ่งครับ ลองเอาไปวิเคราะห์กันลองเบิ่งเด้อผู้เห็นแล้วจะโชคหมานผู้ใดดอกแล้วจะเพิ่นสิให้ผู้ใด
นี่แหละครับพี่น้องซองเบิ่งเด้อครับเด้อบางที่พี่น้องอาจจะเห็นตัวเลขที่น้ำนี่แหละครับ
เนาะว่าแล้วก็ได้ ก็ว่าเพิ่นว่าเจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นก็ได้ทุกงวดนั่นล่ะแต่ว่างวดที่แล้วนี่ผม
เพิ่นบอกว่า ผู้ที่สิโชคดีกับเจ้าแม่เพิ่นก็ให้รถครับเบิ่งจังซี่แหละครับเบิ่งในกล่อง
อ่าติดใจปัญหาพระอาจารย์ พระอาจารย์ บ่แม่นปัญหาดอกเราเอาเงินไทยมาว่างไว้ปั๊บเราก็บอกเลยเราก็บอกทันทีเลยว่า อ่าเงินมีค่าสิบห้าเราว่าเงินมีค่าสิบห้าบาท หรือว่าสิบห้าบ่เราบอกว่าสิบห้าบาทดอกมีค่าสิบห้านี่จังไดนี่ล่ะผมก็จำบ่ได้
โอ้มามองนี่น่าสิเห็นเป็นเลขแปด
นะครับซึ่งเลขออกมาเขาก็มองข้ามตรงนี้ไปหลายคิดว่าเออเงินนี่เป็นค่าสิบห้าบาทบ่ก็เลยก็เลยมองข้ามตรงนี้ไปนะครับที่จริงแล้วเราให้
ครับ เห็นเป็นสองแปดหรือสามแปดนี่แหละครับ
ให้เลขแต่ว่า
ท่านผู้ชมครับ
เอ่อ เราบ่ให้เป็นโตเราให้อาจจะให้เป็นปัญหาอย่างจังซี่นะครับพ่อพี่น้องครับ ผมก็เลยบ่มั่นใจปานใด
อยู่มุมนี้แอดเห็นเป็นสองแปดนะครับพี่น้อง
ไปที่วัดกุฎแห่บ่จ้าอยากดูจอมปลวกค่ะอ๋อไปครับเมื่อนี้ไปอยู่ครับหลังจากที่ผม อ่านพ่อแม่พี่น้องกันอ่านแล้วก็คือยังสิเห็นอยู่เนาะ นี่นะ อยู่เพื่อลูกนี่นะครับ เราเขียนว่าอยู่เพื่อลูกพ่อพี่น้องก็อ่านเอาเด้อว่าจังไหนก็ได้ อ่าซึ่งแอดมินจะ
อยู่มองนี้
บ่ขออนุญาตอ่านดอกนะครับจังไหนเพราะว่ามัน
ก็น่าที่เห็นเป็นเลขสามแล้วครับพี่น้อง
อ่านไป
เนาะ จังไดกับพี่น้องก็ค่อยทักมาครับเบิ้ง
มัน ฟังแล้ว
ถ้าพี่น้องเห็นเป็นเลขใดก็จังเอาไปเสี่ยงเบิ้งครับ
อ่านนะครับพ่อพี่น้องพ่อพี่น้องอ่านเอาเด้อ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือวัดโนนจำปาครับนี่คือเจ้าแม่ตะเคียนครับก็ พี่น้องก็คือสิเห็นแล้วเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังครับก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญและ ขอให้พี่น้องโชคดีครับ ให้มีแต่ความสุข กายสุขใจครับ ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานครับ ขอให้โชคดีมีสุขกันทุกคนครับ ให้ร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆครับสำหรับวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับถ้าถูกใจพี่น้องก็อย่าลืมนะครับฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดรายการดีๆจากทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ